โอ้
พี่เต๋ออาจจะย้อนเหตุการณ์ตอน แผ่นดินไหว
อ๋อครับครับ
ตอนนั้นอยู่ที่ไหนยังไง
อยู่ในบ้านเนี่ยแหละครับก็ตอนแผ่นดินไหวก็อยู่ในบ้านแล้วก็ ตอนแรกก็คิดว่าบ้านหมุน เพราะว่ามันแบบมีอาการวิงเวียนงงๆจนได้เห็นว่าอ๋อ เออ มันไม่ใช่แค่บ้านหมุนแล้วมันเป็นแบบบ้านจริงๆอะมันแบบสั่นจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยตกใจครับแล้วก็รีบออกไปนอกบ้านอะไรเงี้ยครับ
สัญชาตญาณของตอนนั้นมันตั้งรับเหตุการณ์ยังไงคะหรือว่าก็แอบสะดุดไปเหมือนกัน
ก็พยายามโทรหาคนที่เรารู้จักอะครับว่าเอ้ยทำอะไรอยู่อยู่ที่ไหนเพราะว่าอย่างน้องชายผมหรือว่า อะไรเงี้ยเขาก็มีคอนโดอยู่นะครับ ก็คุยกันตลอดว่า อยู่คอนโดเป็นยังไงบ้างแต่ว่าทุกคนก็คือสติดีครับก็เหมือนแบบออกมาอย่างรวดเร็วอะไรเงี้ยครับก็เลย ก็ตกใจเหมือนกันเป็นเรื่องที่ตกใจนิดหน่อยครับ
บ้านเรา
ครับ น้องใหม่ไม่ได้อยู่ครับน้องใหม่อยู่แถวทองหล่อครับ ของน้องใหม่อยู่ในเหตุการณ์ที่เหมือนเห็นตึกที่เป็นสองที่มีเขามีทางเชื่อมแล้วหลุดออกมาเลยน้องใหม่อยู่ตรงนั้นนะครับแถวๆนั้นครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างพอได้
เขาก็ตกใจแล้วเขาก็รีบรีบกลับเลย <laughs> ครับ
แต่อย่างบ้านเราล่ะคะมีความเสียหายบ้างไหม
ก็ไม่จริงๆบ้านไม่มีเสียหายอะไรเท่าไหร่ครับแต่ว่าผมก็จะมีคอนโดอยู่คอนโดก็จะมีรอยร้าวมีอะไรนิดหน่อยครับแต่
ได้มีการไปตรวจเช็คไหม
ใช่ครับก็เข้าไปดูมาแล้วครับเรียบร้อยครับครับ
หลายคนมองว่าเหตุการณ์นี้มันไกลโลกมันไกลตัวแต่พอมันเกิดขึ้นมันแบบ
อืม
เราควรที่จะรับมือยังไง
ก็จริงๆสติอะครับสติสำคัญที่สุดครับเพราะว่า ถ้าเอาตรงๆก็คือเราไม่มีทางรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็ไม่อยากให้แบบว่าคือเราแบบว่าเหมือนแบบมีสติไว้ดีที่สุดไม่อยากให้แบบเหมือนแบบประมาทประมาทก็อาจจะแบบเกิดความเสียหายได้ทั้งทางแบบต่อแบบร่างกายเราหรือว่าต่อแบบว่าเหมือนทรัพย์สินเราอะไรเงี้ยหรือในขณะเดียวกันถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความระแวงเกินไปอ่ะชีวิตเราก็อาจจะแบบเหมือนเครียดได้ครับก็คือ balance ดีๆครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขโดยไม่ประมาทดีกว่าผมว่านะครับ
ได้รับ SMS
SMS เหรอครับ
จากภาครัฐ
เออไม่นะผมไม่เคยอ่าน SMS ตัวเองเลยครับ ผมไม่รู้ว่าใครส่งอะไรมาบ้างก็ไม่เคยอ่านเลยครับ
ถือว่าเป็นครั้งแรกของแบบประเทศไทยที่แผ่นดินไหวขนาดเนี้ยค่ะ
ครับ
คิดว่าเรื่องนี้มันสอนให้เราแบบเกี่ยวกับยังไงบ้าง
ก็ ผมคิดว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอน คือหลายอย่างที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่มีทางเกิดขึ้นอะไรเงี้ยมันก็หลายอย่างหลายครั้งแล้วนะครับที่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นนะครับก็มีสติแล้วก็ไม่ประมาทดีกว่าระมัดระวังตัวไว้แล้วก็ พยายามนึกถึงคนที่เรารักไว้ครับสมมุติว่าเราแบบเหมือนแบบเราพ้นจากอันตรายแล้วเราก็ต้องแบบเหมือนพยายามเช็คพยายามแบบเตือนหรือว่าหาคนที่แบบเหมือนแบบที่เรารู้จักอะไรที่อยู่รอบตัวพยายามแบบเหมือนช่วยเขาเท่าที่เราช่วยได้ครับครับ
ตอนนั้น
ครับ อืม
มีแฟนอยากจะขายเขา
ไม่นะครับก็ผมก็ ไม่ได้ตั้งใจจะประกาศขายหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ไปครับ <laughs> ก็ได้อยู่ครับ
ไม่เราอยู่ประจำไหมคอนโดนั้นหรือว่านาน
ไปไปมาๆครับก็อยู่คอนโดบ้างอยู่บ้านบ้างครับสลับกัน
มันได้รับเอฟเฟกต์มากเลย ไปอยู่ต่อได้
จริงๆมันก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปอยู่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าก็เราก็รู้สึกว่าเออมันก็ คนก็คงจะประกาศขายเยอะแล้วเราก็รู้สึกว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงครับเราก็เหมือนยังเก็บมันไว้อยู่ครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบเหมือนถึงขั้นแบบว่าจะต้องรีบขายอะไรขนาดนั้นครับ
แต่ล่าสุดใหม่เขาลง story เขาว่ากำลังเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองอยู่
ครับครับ
เราให้กำลังใจเขาบ้างเขายังไงบ้าง
เพราะดีแล้วครับผมคือเหมือนเขาก็ เป็นความตั้งใจเขาอยู่แล้วครับว่าเขาเออเขาอยากจะเพิ่มน้ำหนักอยู่แล้วก็มันก็ไปได้ดีมากค่อยๆเพิ่มคือเดิมเขาก็กินกินอยู่แล้วครับแต่มันก็ขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยครับตอนนี้ก็เริ่มขึ้นมาเยอะเริ่มแบบดูมีน้ำมีนวลขึ้นอะไรเงี้ยผมก็ แบบปรบมือ
เออ ใจด้วย
นะครับครับ
เราช่วย
เราช่วยหา
ยังไงพี่เต๋อ
โอ้ไม่ไม่ไม่เลยครับเขาก็จะดูแลตัวเองเลยเขาก็กินนู่นนี่ปิ้งย่างนู่นนี่เขาก็ชอบอะไรเงี้ยครับเขาก็กิน
มีพากินไหมพี่เต๋อ
ครับ ส่วนใหญ่เขาอะพาผมกินใช่ครับแต่ผมก็
เออ
ผมไม่ตั้งใจจะเพิ่มแต่มันเพิ่มมาเองแล้วตอนนี้ก็คือเละเทะแล้วครับใช่ครับผมหลุดไปไกลแล้ว
อ่ะ
หลุดจากเดิมมาเยอะ
สรุปคนที่เพิ่มคือพี่เต๋อเหรอ
ผมเพิ่มเยอะกว่าเขาตอนนี้
หรือว่า
เพิ่มเยอะมากครับครับจนงง
แต่ว่าเราชอบแฟนเราแบบมีน้ำมีนวล
จริงๆเป็นแบบไหนผมก็ชอบหมดครับเพราะ ครับเหมือนคนเราเวลาแบบตกหลุมรักไปแล้วอะครับ
เออ
ต่อให้เขาจะเป็นยังไงเราก็รักเขาอะครับ
เออแต่เขาเป็นยังไงก็ชอบ
จริงๆน้องใหม่เขามาปรึกษาไหมคะก่อนที่เขาจะบอกว่าเออพี่เต๋อใหม่จะเพิ่มแบบน้ำหนัก เกริ่นกับเราไว้ก่อน
ไม่ไม่ครับไม่เขาก็ไม่บอกอะไรครับเขาก็ไปเพิ่มของเขาเองครับรู้ตัวอีกทีก็50แล้ว
เออ
ครับ
ซึ่งน้องใหม่เขาคุย ว่าเออน้ำหนัก เออหรือว่าเต็มหรืออะไร
ผม คือผมคิดว่าเขาก็คงจะเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานนะครับเพราะว่าการที่เขาแบบเหมือนน้ำหนักน้อยก็อาจจะมีผลต่อเรื่องการแบบเหมือนแรงน้อยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็พยายามจะแบบเออเหมือนแบบ save energy ไว้เพราะเดี๋ยวเขากำลังจะมีงานที่แบบเหมือนแบบ ในอนาคตด้วยครับครับ ใช่อะไรประมาณนั้นใช่ครับ
มีให้รางวัลนะเพิ่มน้ำหนักกิโลละหมื่น ทอง 1 บาทอะไรเงี้ย
โอ้ยพี่เต๋อเขาหมื่นน้อยไปเปล่าพี่เต๋ออ่ะ
โอ้ผม
ระดับพี่เต๋อเนาะ
เออ
ไม่สิ่งที่ตลกก็คือพอพูดไปอย่างเงี้ย
เออ
แล้วพอเขามาเห็นน่ะ
อ่า
เอามันเหมือนผมก็ต้องมีรางวัลแล้วไงใช่ไหมอ่าครับก็
ก็มีแหละ
เดี๋ยวลองคิดดูก่อนครับ
โอ้
รางวัลก็อาจจะแบบพาไปกินข้าว อะไรนะครับ
น้อยไปเปล่า
ไม่รู้ก็หัวใจก็ให้เขาไม่หมดแล้วอ่ะ ก็นับเป็นรางวัลได้ครับ
ตอนนี้ไม่รู้จะให้อะไรแล้วเนาะ
ครับก็เออครับ
ให้ตังค์เขาได้เขาบอก
เหมือนชีวิตก็เป็นของเขาไปซะแล้วอ่ะไม่รู้จะทำไง
ให้ตังค์น้องใหม่ได้น้องใหม่บอกให้ตังค์น้องใหม่ได้
ครับ อะไรนะฮะ <laughs> ให้ตังค์ได้ได้ครับเดี๋ยวไปปรึกษากันว่าเขาอยากได้โลเท่าไหร่
เออ
ครับ ขอบคุณครับ
โอ้
ขอบคุณครับ <laughs> เหมือนน้ำหนักขึ้นในเข่าทรุด